สั่งกันหรือยังสั่งทันหรือเปล่าจ๊ะ แอท บี เค เอ็น เค หนึ่งสาม นะจะปิดรับออเดอร์แล้วให้รีบไปสั่งให้ทันนะตัวใหม่ล่าสุด ถั่วแขกนำเข้าอืม ส่วนผักอบกรอบนำเข้า เห็ดหอมถั่วตาหวานก็สั่งได้เหมือนกัน ทักไปเลยก่อนที่จะปิดรับออเดอร์เป็นสินค้านำเข้านำเข้าทุกขั้นตอนกระบวนการ ไม่ใช่ที่ไทยนะจ๊ะ คุณภาพของก็จะค่อนข้างดีจะไม่แข็งจะกรอบฟู ดึงน้ำได้ดีมากๆเราคัดแล้วเราเป็นเจ้าแรก ที่น่าจะมาเริ่มขายในนี้เลยนะ รับรองไม่ผิดหวัง ส่วนนี้ก็ เป็นห้าตัวที่จะเลือกว่าอร่อยแล้ว เป็นมาแล้วดีงามมาก ตัวไหนไม่อร่อย ก็ไม่เลือก ความชอบของโซดา จะค่อนข้างแบบคล้ายกับ FanPage ซึ่งมั่นใจว่าทุกคนก็น่าจะชอบ แล้วขายมา นานแล้วอะทุกคนก็ ชอบและประทับใจมากก็ไม่อยากเปลี่ยน นอกจากมีตัวเพิ่มอันไหนอร่อยก็จะจัดมาให้แรดิชสีชมพู มะนาวปลอมไม่ใช่แรดิชสีเขียว อร่อย มันหวานญี่ปุ่น เจี๊ยบ เจี๊ยบ แล้วของเราก็ไซส์นี้ราคาดีมาก เพราะว่าเราซื้อขายของเขามาหลายปีแล้วอะค่ะ เขาก็จะ คิดราคาเราไม่ขึ้น ทั้งที่กระแสตอนหลังๆรุนแรงมากคนแห่กัน เอามาขายแต่บางทีอ่ะบางเจ้าที่ขายมันเป็นของนำเข้าก็จริงบางเจ้าแต่ว่ามันนำเข้าแต่ละที่มันไม่เหมือนกันค่ะลองชิมได้เพราะว่าบางเจ้ามันจะแข็งมากกินไม่ได้เลย แต่ของเรา ไม่แข็งฟันอ่ะคือเราทำดีเนี่ยถ้าแข็งฟันคงไม่น่ากินได้ ดึงน้ำได้ดีมากจนแบบ ไม่งั้นมันจะไม่กรอบพองขนาดนี้ เปิดรับออเดอร์แล้วให้รีบไปสั่งไม่ได้มีตลอดนะคะเปิดรับออเดอร์เป็นช่วงๆเพราะเป็นสินค้านำเข้ายิ่งตอนนี้กระแสคือแรงมากยิ่งไปกันใหญ่ ช่วงที่ผ่านมา ทางบริษัท ไม่มีของให้เราเลย เพราะว่าเขาส่งออกต่างประเทศด้วย ไม่ใช่แค่ของ คนไทยสั่งมันมีแบบที่ไต้หวันที่อะไรสั่งอีกด้วย อันนี้เป็นถั่วลันเตาทุยอันนี้เป็นถั่วแขกที่เฟ้นมาแล้วเพราะว่าบางเจ้าก็ไม่เหมือนกันบางเจ้าคือกรอบไม่ดีอ่ะกรอบแบบ กรอบแข็งอันนี้กรอบฟู แล้วดีงาม เป็นจุดเริ่มต้นที่กินผักอบกรอบเลยนะเพราะว่าไปกินที่ไต้หวันแล้วชอบมาก ไปละมาแจกแจงตามนี้ จะสั่ง at บี เค เอ็น เค หนึ่งสาม หรือ บี เค เอ็น เค หนึ่งสาม ไม่มีแอดไปละจุ๊บๆ